เสร็จเรียบร้อยแล้ว อบรมควันกันมอดให้ ทาแลกเคลือบเงาให้สวยงามเลย กระติบข้าวไม้ไผ่บ้าน ขนาดอยู่ที่ห้านิ้วครึ่ง ขนาดอยู่ที่ห้านิ้วครึ่งกะ เดี๋ยวเสียเบิ้งข้างใน หน่วยใหญ่อยู่เด้ จักห้านิ้วครึ่งหรือหกนิ้วแล้วรอบนี้คือเป็นทรงสีใหญ่ๆ สีสวยมากเลยรอบนี้งามมากเลย <laughs> งามมากมายเนี่ย เป็นกระติบข้าวเฮ็ดเองทุกขั้นตอนนี่ฝีมืออีแม่เด้อเนี่ย ฝีมืออีแม่ถักเย็บด้วยหวายเทียมเด้อ ไม่ใช่หวายแท้นะมันเป็นหวายเทียมนะนี่เป็นกระติบข้าวไม้ไผ่บ้านหน่วยกำลังพอดีเลย ให้เบิ้ง ให้ดู ให้ดูทุกซอกทุกมุมแต่ว่าเหลือบ่จักหน่วยแล้วล่ะ เหลือไม่กี่หน่วยแล้วเราจะไม่ทำเยอะแต่ละรอบนานๆจะมาทีนะ เหลือเหลือบ่จักหน่วยดอกนานๆจะมาที <laughs> รอบนี้ก็ใกล้สีเกี้ยวเขาแล้วก็สีแบบ เฮ็ดช่วงเวลาว่างเนาะอืมอันนี้ฝีมือแม่ เสร็จเรียบร้อยแล้วสี่หน่วยนี่ งามงามรอบนี้นะงามคักอีหลีเนี่ย งามคักแต่ละรอบมันจะไม่เหมือนกันเพราะเป็นงานฝีมือเนาะแต่ละรอบแต่ละนั่นก็สิบ่คือกันการอบกันหยังก็บ่คือกันบางเทื่อก็ไหม้แน่ <laughs> บางเทื่อก็ไหม้แน่บางเทื่อก็สีเข้มแน่สีอ่อนแน่นี่แต่ว่ารอบนี้งามแฮงเลยอ่ะ สวยงามมากมายนะนี่